สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับ ช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับ ขวัญชัยจะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อรถบรรทุกป้ายแดงนะครับ ว่าเราจะต้องรู้อะไรบ้าง จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของก่อนที่เราจะโอนเงินจองนะครับ เราจะต้องดูอะไรบ้าง เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวของเราเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับ จากทางจากทางท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับการจองรถบรรทุกป้ายแดงนะครับ อันนี้เนี่ยผมขอรวบรัดรวบรัดตัดตอน ในช่วงของการคุยในช่วงของการเสนอเงื่อนไขเนาะ อันนี้ถ้าในกรณีที่เราโอเคกับเงื่อนไขแล้ว โอเคกับสเปคแล้ว แล้วก็โอเคกับตัวราคาค่างวดเงินดาวน์แล้วนะครับ ในช่วงที่เราจะจองนะครับ ผมมีสามเรื่องนะครับที่อยากจะให้ทางท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วย จะใช้คำว่าช่วยก็ไม่ได้เนาะ มันเป็นประโยชน์กับตัวของเราเองนะครับ เป็นจุดที่สังเกตแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวของเราเองมากที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า สามข้อ สามเรื่องที่ขวัญชัยอยากจะให้ทางท่านผู้ชม หรือว่าใครกำลังจองรถบรรทุกป้ายแดงเนี่ย ได้รับทราบเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับที่ขวัญชัยอยากจะให้ดูนะคือเรื่องของรายละเอียดเงื่อนไขนะครับ รายละเอียดเงื่อนไขเนี่ยประกอบด้วยราคารถนะครับ ราคารถ ราคารถได้มาจากอะไร ราคารถได้มาจากราคาหัวแชสซีนะครับ บวกกับราคากระบะนะครับ ตามที่เราตกลงกันนะครับ กับทางที่ปรึกษาการขายนะครับ นอกจากราคาของรถแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าตัวเงินดาวน์นะครับ เงินดาวน์เนี่ยถ้าเป็นรถบรรทุกป้ายแดงนะครับ จะเริ่มดาวน์ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เครดิตของทางลูกค้านะครับ ว่าเครดิตของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ ทาง ไฟแนนซ์ เนี่ยเขาจะอนุมัติให้เรานะครับว่า เราเนี่ยสามารถที่จะซื้อรถได้จะต้องดาวน์ประมาณเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงเรื่องของค่างวดด้วยนะครับ สำหรับค่างวดนะ ค่างวดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันนะครับ เพราะว่ารถบรรทุกป้ายแดงนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าการออกรถบรรทุกป้ายแดงเนี่ยคือการออกรถเพื่อที่จะไปวิ่งงานใช่ไหมครับ เพื่อที่จะไปวิ่งงาน เพื่อที่จะไปสร้างรายได้ให้กับตัวของเราเองนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า ค่างวดที่เขาเขียนมาให้กับเรานะครับ เป็นขับฟรี เก้าสิบ วันไหม หรือว่าเป็นเงื่อนไขปกตินะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ในรายเดือนเนี่ยเราจะต้องส่งอยู่ที่เดือนละเท่าไหร่นะครับ รายได้จากที่เราประเมินแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะครอบคลุมกับรายจ่ายของค่างวด รถบรรทุกป้ายแดงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในเรื่องของตัวเงื่อนไขนะครับ บางคนนะครับ บางคนลูกค้าบางรายนะครับ เจอเซลล์พูดเก่งๆเข้าไปนะครับ แบบจองไว้ก่อนนะครับ เอาเงื่อนไขดีๆไว้ก่อน เอาโปรโมชั่นไว้ก่อนนะครับ คือผมบอกเลยนะว่าถ้าเรายังไม่เห็นราคา ถ้าเรายังไม่เห็นเงื่อนไขนะครับ คืออย่าเพิ่งจองนะครับ บอกเลยว่าอย่าเพิ่งจองนะครับ เพราะว่าถ้าเราจองไปแล้วนะให้ให้มอง ให้คิดตามที่ขวัญชัยกำลังจะพูดนะ ถ้าเราจองตามที่เขาบอกไปว่าช่วงนี้โปรโมชั่นกำลังดีนะครับ ช่วงนี้เนี่ยคือถ้าไม่จองช่วงนี้เนี่ยโปรโมชั่นช่วงนี้เนี่ยจะหายไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าเราจองไปแล้วใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่เห็นเจ้าตัวราคารถ เรายังไม่เห็นเงินดาวน์ เรายังไม่เห็นค่างวด ขวัญชัยบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับ ถึงเสี่ยงที่สุดเลย เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาจะขายรถให้เราในราคาเท่าไหร่นะครับ เราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องส่งค่างวดเดือนละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ฝากเป็นจุดสังเกตนะครับ คือก่อนจะจองนะครับ ดูรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ดูรายละเอียดให้เคลียร์เลยนะครับ ก่อนที่จะโอนจองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแรกนะครับ ที่ขวัญชัยอยากจะให้ดูนะครับ ต่อมานะครับสำหรับข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองที่ขวัญชัยอยากจะให้ดูที่ขวัญชัยอยากจะให้สังเกตนะครับ คือรายละเอียดในเรื่องของการเงินนะครับ รายละเอียดเรื่องของการเงินเนี่ยคือถ้าในกรณีที่เราต้องการจะจองใช่ไหมครับ เราต้องรู้นะครับว่ารถที่เรากำลังจะจองน่ะเราจะจองกับบริษัทอะไรนะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องรู้ว่าเราจะจองกับบริษัทอะไร ก็เพื่อที่จะดูว่าในตอนที่เราวางเงินจองนะครับ มันก็จะมีสองแบบก็คือ การโอนเงินกับการวางเป็นเงินสดนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของขวัญชัยเนี่ยขวัญชัยจะขอเก็บก่อนที่ สามพัน บาทนะครับ เป็นเงินจองเนาะ อันนี้เราต้องดูเลยครับว่าตอนที่ให้ตอนที่ให้โอนเงินจองนะครับ โอนเข้าบัญชีบริษัทไหม หรือว่าไม่ใช่ชื่อของบัญชีบริษัทนะครับ คือก็อยากจะให้แนะนำเป็นโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับ เพราะว่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ถ้าในกรณีที่โอนเงินเข้าแบบบัญชีเป็นส่วนบุคคลชื่อใครก็ไม่รู้เนี่ยแบบนี้ไม่เอานะครับ ให้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนว่า เอ้ยทำไมซื้อรถกับดีลเลอร์ ทำไมซื้อรถกับบริษัท ทำไมไม่โอนเงินเข้าบริษัทนะครับ อย่างขวัญชัยเนี่ย ขวัญชัยจะให้โอนเงินเข้าบริษัทโดยตรงเลยนะครับ เงินจะไม่ผ่านขวัญชัยเลยนะครับ หรือนะครับ หรือถ้าในกรณีที่ต้องวางเป็นเงินสดใช่ไหมครับ วางเป็นเงินสดเนี่ยคือ ถ้าเป็นขวัญชัยนะขวัญชัยจะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการวางเป็นเงินสดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเราขึ้นมาที่โชว์รูมใช่ไหมครับแบบนั้นนะโอเคเราสามารถที่จะวางเป็นเงินสดได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าจ่ายให้กับเซลล์นะครับอันนี้คือเราก็ต้องมีหลักฐานในเรื่องของในกรณีที่เราเราวางเงินไปแล้วใช่ไหมครับเขาจะมีเอกสารอะไรให้กับเรานะครับอันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับในเรื่องของการโอนเงินนะครับ รวมไปถึงสอบถามให้เคลียร์เลยนะครับว่าถ้าในกรณีที่ไฟแนนซ์ผ่านแล้วเจ้าตัวเงินจองเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนนะครับอย่างขวัญชัยเนี่ยจะเอาเงินจอง สามพัน นะครับไปรวมไปหักลบกลบหนี้กับเงินดาวนะครับถ้าในกรณีที่ดาวแสนห้าใช่ไหมครับก็แสนห้าเนี่ยก็จะลบ ไปอีก สามพัน นะครับก็จะเหลือเงินดาวสุทธินะครับแล้วก็ถามว่าถ้าในกรณีที่ไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับมีการเก็บเงินมัดจำเพิ่มที่เท่าไหร่นะครับรวมไปถึงหลังจากนั้นเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในวันรับรถเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องถามนะครับถามให้เคลียร์เลยนะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะครับจะมีการวางเงินมัดจำที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขวัญชัยอยากจะให้สอบถามเป็นสิ่งที่ขวัญชัยอยากจะให้ถามกับทางที่ปรึกษาการขายนะครับให้เคลียร์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับอันนี้หลังจากที่เราดูเงื่อนไขแล้วนะครับพร้อมที่จะโอนจองแล้วนะครับให้ถามไปเลยนะครับว่า นอกเหนือจากนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะเพิ่มเข้ามาอีกไหมนะครับอันนี้ขวัญชัยแค่ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเฉยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าทะเบียนเองนะครับค่าทะเบียนค่าจดประกอบการนะครับอันนี้นะครับถามให้เคลียร์เลยนะครับ ว่าเอ้ยกรณีที่ถ้าจะให้ทาง เซลล์หรือว่าให้ทางบริษัทเนี่ยจัดการในเรื่องของประกอบการหรือว่าจัดการในเรื่องของทะเบียนให้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยถามให้เคลียร์นะครับหรือว่าถ้าในกรณีที่เรามีเวลาที่จะไปทำประกอบการเองหรือว่าจดทะเบียนเองเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถามกับทางที่ปรึกษาการขายนะครับให้เคลียร์ที่สุดนะครับรวมไปถึงเรื่องของการส่งมอบรถนะครับว่าจะมีบริการส่งฟรีถึงบ้านไหมนะครับหรือว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับอย่าลืมถามนะครับถามให้ชัวร์นะครับถามให้ชัวร์ถามให้กระจ่างนะครับก่อนที่เราจะจองรถบรรทุกป้ายแดงสักคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามข้อนะครับสามจุดสังเกตนะครับที่ขวัญชัยอยากจะแนะนำนะครับอยากจะบอกให้กับทางคนที่กำลังจะซื้อรถบรรทุกป้ายแดงนะครับ ช่วยสังเกตนะครับช่วยสอบถามแบบให้ให้มันเคลียร์ที่สุดนะครับเพราะว่าขวัญชัยเนี่ยช่วงนี้นะครับไม่รู้เป็นอะไรรับสายลูกค้าค่อนข้างที่จะบ่อยเนาะไม่ได้โทรมาจองกับเรานะไม่ได้โทรมาจองกับขวัญชัยนะแต่ว่าโทรมาปรึกษาในเรื่องแบบนี้แหละครับว่าบางคนโดนเก็บเงินจองไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นเงื่อนไขเลยอย่างเนี้ยเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น บางคนบอกว่าเอ้ยมีการปรับดาวนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรื่องแบบนี้นะครับคือ การที่เรามีที่ปรึกษาการขายสักคนนะครับ ที่ไว้ใจได้นะครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องเนี่ยบอกเลยว่า มันมันช่วยมันช่วยแบบเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ มันช่วยมันช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราอะเยอะมากนะครับสำหรับซื้อรถบรรทุกป้ายแดงนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจ เจ้าตัวรถบรรทุกป้ายแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อ รถสิบล้อนะครับ หรือแม้แต่ตัว สี่ล้อจัมโบ้นะครับ อยากจะได้ข้อมูลนะครับ อยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะจองนะครับ สามารถที่จะโทรมาสอบถามกับทางขวัญชัยได้โดยตรงเลยนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรส่วนตัวของทางขวัญชัยเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่กล้าโทรนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็พูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขวัญชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ